เป็นเกียรติที่ได้ไปทำก็ผมไปทำในส่วนของการแสดงแสงสีเสียงที่เล่าประวัติศาสตร์ของเมืองนี้แล้วก็ขององค์สมเด็จพระนารายณ์ด้วยซึ่ง วีกันก่อนหน้านี้มันก็เบรกไปเพราะโควิดแล้วก็ก่อนหน้าหลังจากนั้นมันก็จะมีแบบว่ากระแสมาจาก
ละคร
ละคร
บุพเพสันนิวาส
บุพเพว่าต้องเล่าเรื่องฟอลคอน
และทำสิ่งนั้นให้ดี ที่สุด
ซีคอน 6 ทศวรรษแห่งการสร้างความสุขจะไม่หยุดแค่วันนี้
ได้ข่าวว่าอาจารย์มหาเพิ่งไปรับงานไปทำงานแสงสีเสียงอะไรหรือเปล่า
ครับ เป็น อาชีพหลักก็คือทำแสงสีเสียงซึ่ง บังเอิญโชคดีอย่างยิ่งก็ได้รับของจังหวัดหนึ่งซึ่งเขา มี community ในการที่จัดงานย้อนรำลึกอดีตของพื้นที่เขาที่เข้มแข็งอยู่แล้วนั่นคือจังหวัดลพบุรี พอบอกชื่อจังหวัดนี้น่าจะเดาไม่ยากว่าเป็นเรื่องราวของยุค
สมเด็จพระนารายณ์
ถูกต้องเพราะว่าที่นั่นมีสิ่งที่เรียกว่าพระนารายณ์ราชนิเวศก็คือจะเรียกว่าเป็นเมืองหลวงอีก ที่หนึ่งในสมัยของพระองค์ท่านก็ว่าได้ ประมาณนั้น
นารายณ์ราชนิเวศก็คือพระราชวังที่
ใช่ครับ
คนที่พระราชทานชื่อนี้คือรัชกาลที่ 4
ที่สี่ครับผมมาตั้งทีหลังเพื่อรำลึกถึงพระองค์
มาตั้งทีหลังแล้วก็มีการบูรณะและท่านก็ไปสร้างตำหนักของท่านพระที่นั่งของท่าน
อยู่ในนั้นด้วย
อยู่ในนั้นด้วยนะฮะหลายๆอาคาร
ครับ คล้ายๆกับวังจันทร์ที่อยุธยาท่านก็เป็นคนไปบูรณะ
อยุธยา วังจันทร์เกษม
วังจันทร์เกษมนั่นแหละฮะก็เป็นเกียรติที่ได้ไปทำก็ผมไปทำในส่วนของการแสดงแสงสีเสียงที่เล่าประวัติศาสตร์ของเมืองนี้แล้วก็ขององค์สมเด็จพระนารายณ์ด้วยซึ่ง วีกันก่อนหน้านี้มันก็เบรกไปเพราะโควิดแล้วก็ก่อนหน้าหลังจากนั้นมันก็จะมีแบบว่ากระแสมาจาก
ละคร
ละคร
บุพเพสันนิวาส
บุพเพว่าต้องเล่าเรื่องฟอลคอนกับมารีนั่นนี่ซึ่งสุดท้ายเรื่องไม่ค่อยเกี่ยวกับพระนารายณ์เลยผมก็เลยดึงกลับมาใหม่ว่าผมจะเล่าเรื่ององค์สมเด็จพระนารายณ์ในช่วงเด็กจนถึงเป็นหนุ่ม
คือก่อนครองราชย์
ก่อนมาของจนครองราชย์จนเริ่มฟอร์มทีมผมเรียกว่าเป็นบอยแบนด์ในยุคนั้นที่แบบคนหนุ่มกลุ่มหนึ่งที่พยายามจะพัฒนาบ้านเมืองให้หลุดพ้นจากความเป็นล้าหลัง
อ๋อ หมายถึงเรื่องที่อาจารย์มหาเล่าก็ครอบคลุมมาถึงช่วงที่ท่านเสด็จขึ้นครองราชย์แล้ว
ครอบคลุมถึงใช่ซึ่งแต่จะไม่เล่า
คนหนุ่ม อาจจะเป็นคนหนุ่มกลุ่มหนึ่งที่คิดก่อการอะไรบางอย่าง
ใช่ซึ่งคนหนุ่มนั้นก็คือองค์สมเด็จท่านพระนารายณ์แล้วก็กลุ่มที่ท่านโตมาด้วยกันกับลูกร่วมนมทั้งหลายของท่านก็คือท่านเหล็กท่านปานท่านทองคำที่จะก็กลายมาเป็นโกษาต่างๆกลายมาเป็นพระเพทราชาหรือรวมถึงกระทั่งฟอลคอนที่จะมาหลังๆหน่อย
นี่อย่างชื่อที่อาจารย์มหาเอ่ยเนี่ย
ครับ
เหล็กปานเนี่ยซึ่งเป็นเรารับรู้ว่าเป็นพี่น้องกันนะครับพระยาโกษาธิบดีเหล็กปานเนี่ย
ครับ ครับ โกษาเหล็กโกษาปาน
สองชื่อนี้ก็ไม่มีในเอกสารโบราณนะ
เลยใช่ไหม
ชื่อตัวเนี่ยก็รัชกาลที่ 4ท่านก็พระราชทานให้
เป็นกันให้
หมดเลยเรารู้จักชื่อท่านในนามของออกพระวิสุทธิสุนทรคือพระยา
เป็นชื่อยศ
โกษาปาน ชื่อยศชื่อตำแหน่งชื่อตัวเราจะไม่ทราบ
ครับผม ครับ
นะฮะ
ท่านก็ create เนาะ
คืออันนี้ก็ต้องเรียนว่าเวลาเราทำงานประวัติศาสตร์เนี่ย สมมติเราสืบค้นว่าคำนี้ชื่อนี้เนี่ย
อืม
มันถูกเอ่ยถึงครั้งแรกเมื่อไหร่
อืม
เราสืบค้นไปเนี่ยพอเลยรัชกาลที่ 4 ขึ้นไปที่เป็นเอกสารเก่าไปเลยจริงๆนะ
ครับ
ก็จะไม่มีชื่อพวกนี้
ในแล้วในเอกสารของฝั่งฝรั่งเศสมีไหมได้ไม่พูดชื่อจริงใดๆเรียกตำแหน่งทั้งหมด
ไม่มี เรียกตำแหน่งหมด ก็ตอนโกษาปานท่านไปเป็นราชทูตไปฝรั่งเศส เอกสารฝรั่งเศสก็เรียกออกพระวิสุทธิสุนทรหมดเขียนเป็นตัวอักษรโรมันนะฮะ
อืม ครับผม ก็นั่นแหละฮะก็ผมก็จะเล่าเรื่องถึงกลุ่มแก๊ง <laughs> ใช้คำว่าแก๊งนะกลุ่มพวกท่านตอนยังเป็นวัยรุ่นซึ่ง
อืม
ในแง่ของการเล่าเนี่ยซึ่งผมก็ไม่รู้จริงไม่จริงก็ท่านก็โตมากับพระนมซึ่งก็ มีสองท่านท่านหนึ่งคือเจ้าครอกบัว
อืม
ท่านหนึ่งก็คือพระนมเปรมเจ้าครอกบัวนี่ก็คือคุณแม่ของท่านเหล็กกับท่านปานซึ่งก็จะกลายมาเป็นโกษาเหล็กโกษาปาน
อืม อืม
แล้วก็พระนมเปรมก็คือคุณแม่ของเด็กชายทองคำซึ่งต่อมาก็คือออกพระเพทราชาก็คือสมเด็จพระเพทราชาในเวลาต่อมาซึ่งก็ โตมาด้วยกันอะไรเงี้ยซึ่ง
อืม
ท่านจะโตมาด้วยกันจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า สุดท้ายความเกี่ยวโยงนี้ของ ตระกูลท่านเหล็กท่านปานกับ องค์สมเด็จพระนารายณ์มันก็เชื่อมโยงมาถึงการเป็นต้นตระกูลของพระราชวงศ์จักรีในปัจจุบันด้วยเหมือนกับ เชื่อมโยงความสำคัญ ใด
ซึ่งการเชื่อมโยงนี้ อาจารย์มหาทราบไหมใครเป็นคนเชื่อม
ๆผมเดาว่าก็น่าจะเป็นในหลวงรัชกาลที่สี่
รัชกาลที่ 4ท่านเป็นคนจัดการให้หมดว่า
อีกแล้ว
ต้นตระกูลท่านมาทาง
ทางนี้
โกษาปาน
อ่า
แล้วจริงๆมีก่อนขึ้นไปจนถึงสมัยสมเด็จพระนเรศที่ไปอยู่เป็นองค์ประกันอยู่ในพม่าด้วยนะ
ใช่ ก็คือ พญาเกียรพญารามคนสำคัญนะ
มอญ พญาเกียรติกรามเนี่ยที่
มาคอยบอกข่าว
เล่ากันว่า หนีมากับพระนเรศเนี่ยกลับเข้ามาในอยุธยาเนี่ยคืออันเนี้ยเราไม่มีอะไรเลยหลักฐานเลย
ครับ อืม ครับ
นอกจากรัชกาลที่ 4 ท่านเล่าพระราชประวัติบรรพบุรุษของท่านจนมาถึงราชวงศ์จักรี
อืม อืม
นะฮะ
ซึ่งก็น่าสนใจมาก
ซึ่ งในแง่หลักฐานทางประวัติศาสตร์ไม่มี
อืม ซึ่งไปมาว่า เหมือนเทปที่เราจะคุยกันเรื่องนี้ผมว่าสนุกนะ <laughs> การพยายามเชื่อมโยงตัวเองกับเรื่องราวในอดีตของการขึ้นมาสู่อำนาจของใครก็ตามไม่จำเป็นจะพ้องพระราชวงศ์ปัจจุบันก็ได้มันก็มีการเล่าอย่างเงี้ย พระเจ้าปราสาททองท่านก็ต้องเชื่อมโยงตัวเองว่าท่านเป็นลูกนอกสมรสของ
ซึ่งอันนี้เกิดขึ้นทีหลังอีกนะ
ใช่
มีการแต่งเรื่องย้อนไปให้ท่าน
บางปะอินอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ทีหลังหมดนะฮะพระราชวงศ์ซึ่งเขียนในสมัยราชวงศ์จักรีทั้งหมด
ใช่ไหม อืม
และอย่างเนี้ยอย่างโกษาปานเนี่ยก็คือรัชกาลที่ 4 ท่านคงเลือกใครสักคนที่เป็นที่รู้จักชื่อ
ครับ
ของชาวยุโรป
อืม
ซึ่งโกษาปานเนี่ยมีบทบาทเด่นแล้วก็มีอยู่ในบันทึกของฝรั่งแล้วฝรั่ง ที่มาสยามในสมัยนั้นนะก็รู้จักโกษาปาน
ครับ
เพราะก่อนมาก็ต้องศึกษาเรื่องสยามใช่ไหมฮะก็จะพบเรื่องราวของโกษาปานซึ่งในช่วงที่ท่าน
อืม
ไปเป็นราชทูตไปที่ฝรั่งเศสนั้นนะท่านโด่งดังมากนะเพราะว่าอยู่ในช่วงเวลาที่พระเจ้าหลุยส์ที่14เนี่ยก็กำลังอยู่ในช่วงแบบรุ่งเรืองมาก
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็เรื่องราวของท่านก็มีบันทึกชัดเจน แล้วก็เป็นสร้างความตื่นเต้นให้กับฝรั่งเศสในช่วงนั้นมากท่านก็คงเอาเนี่ยแหละตระกูลของเราเนี่ยสายตระกูลเราเชื่อมโยงไปถึงบุคคลที่ชาวยุโรปรู้จัก
อืม ครับผม อืม อืม
แล้วท่านก็
ซึ่งอาจจะจริงก็ได้นะเดี๋ยวไม่จริงก็ไม่รู้เหมือนกันอืม
เราไม่รู้เพียงแต่เรารู้ว่ามันเกิดขึ้นมาแบบ ไม่มีที่มาที่ไปอ่ะ
ครับ
ท่านก็เชื่อมไปเรื่อยนะท่านก็ทรงคือรัชกาลที่4เนี่ยท่านเป็นนัก เขาเรียกว่าอะไรท่านเป็นครีเอทีฟเป็นนักคิดสร้างสรรค์ที่เก่งมาก
ถ้าเป็นครีเอทีฟครับ ผมก็เห็นชาร์ตที่ท่านทำอ่ะก็คือย้อนไปถึงพระเจ้าพรหมมหาราช
ใช่ ซึ่งพระเจ้าพรหมเราก็ต้องยังถกเถียงมันก็จะเป็นที่ถกเถียงอยู่ว่าค่อนข้างจะลอยๆอ่ะ
ขุนบุรมใช่ไหมพรหมมหาราช <laughs> เก่ามาก
เอาเป็นว่ามากลับมาที่พระนารายณ์
ไม่เป็นไรจริงไม่จริงกลับมาที่แผ่นดินพระนารายณ์เนี่ย พอผมก็ไปทำเนี่ยก็เลยพบมีเรื่องตื่นเต้นเยอะมากแล้วผมก็ได้หยิบมาเป็นตัวละครในการเล่าเรื่องด้วยเช่นออกขุนชำนาญใจจง
นี้ที่ไปเรือแตก
ที่เคยเป็นเล่าไปแล้วใช่ไหมว่าเป็นเรือแตกที่แอฟริกาแล้วก็ผมก็รู้สึกว่าตัวละครน่าสนใจเพราะคนที่เป็นเรือแตกมาแล้วรอดกลับมาได้ไปเจอชนเผ่าอูกาอูกาไปเจอฮิปโปไปเจอซิยีราฟมาอะไรเงี้ย
ไปโชว์ คือออกขุนชำนาญใจจงเนี่ยเป็นอยู่ในทีมของคณะราชทูต
ชุดแรกนะ
ที่พระสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยส่งไปเจริญความสัมพันธไมตรีรู้สึกจะไปโปรตุเกส
ครับ โปรตุเกสครับแต่ไปไม่ถึง
แล้วเรือคือท่านก็ไปเปลี่ยนเรือที่อินเดียแล้วพอเรือไปถึงตรงแหลม
ใช่ พุทธฮบ
กูดโฮปเนี่ย ประมาณช่วงนั้นเนี่ยแล้วมันก็เกิด
ครับ พายุฮะ
พายุหรืออะไรเรือแตก
ก็เรือแตกเลย
แล้วก็คณะทูตหรือแล้วก็คนที่อยู่บนเรือลำนั้นก็แตกกระเจิงกันขึ้นมา
ตายบ้างรอดบ้างก็มาขึ้นฝั่ง
เรามารับรู้เรื่องนี้เพราะหลังจากนั้นเนี่ยออกขุนชำนาญใจจงเนี่ย
กลับมา
ก็ได้กลับมาถึงอยุธยาแล้วก็
ก็แล้วเราบอกว่าไปได้สถานีการค้าของฮอลันดาดัชนั่นแหละช่วยไว้
ดัช ช่วยไว้แล้วก็เหมือนกับออกทุน
ให้เดินทางกลับ
พากลับมาแล้วตอนหลังดัชเนี่ยก็ส่งบินมาเก็บ
<laughs> กลับจากพระนารายณ์หมดเลย
ดัชไม่เคย
ทำอะไรให้ใครฟรี
ฟรีอยู่แล้วส่งมาเก็บโอเคแล้วตอนหลังออกขุนชำนาญใจจงเนี่ยก็ได้เดินทางอีกครั้งหนึ่ง
เหล้า อ่าที่หลัง
และการเดินทางนั้นน่ะก็ไปกับเรือแล้วก็จะมีรู้สึกจะเป็น
ลาโนสังฆราชลาโน
หรือตาชาสักคนหนึ่งเนี่ยนะ
เออสักครั้งประมาณนั้น
หรือเดลาแชสผมไม่แน่ใจนะ
อ๋อตาชาใช่ตาชาตาชา
บาทหลวงตาชา
เล่าให้ตาชาฟัง
หรือเราอาจจะออกเสียงว่าตาชาร์ตก็ได้นะฮะ
อ่าครับ
ตาชาเนี่ยแล้วก็ตาชาก็ไปเขียนในบันทึก หนังสือของท่าน
ถึงท่านออกคุณ
เล่าเรื่องตรงนี้จากปากคำของออกขุนชำนาญใจจงทั้งหมดออกมาเราจึงรับรู้
ครับ ว่ามีท่านอยู่
การผจญภัยของออกขุนชำนาญใจจง
ครับผม
ที่มาหา
ก็เลยหยิบตัวละครท่านออกขุนนี่แหละมาเป็น narrator ในการเล่าเรื่องเพราะรู้สึกว่าเป็นคนที่ กว้างไกลหูตากว้างไกลได้เห็นโลกมาเยอะได้เห็นอะไรแปลกๆมาเยอะแล้วก็ตามตำแหน่งท่านเป็นคนรับตำแหน่งพระราชทูตต่อจากโกษาปานออกพระวิสุทธิสุนทรจริงๆท่านไปก่อนนะแต่ว่าท่านไปไม่สำเร็จ และตอนที่ท่านกลับมาถึงอยุธยา โกษาปาน
กำลังจะไป
ปะกำลังจะไปแล้วก็กลับมาอีกรอบแล้วแล้วก็มาเจอกันแบบคือท่านเด็กกว่าเหมือนกับว่า
คือตอนที่ท่านกลับมาถึงเนี่ยออกขุนชำนาญใจจงกลับมาถึงอยุธยาเนี่ย ก็รู้สึกขบวนของโกษาปานเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดกำ
แทบจะสวนกันนะ
ลังจะไป
ครับ
แล้ว กำลังจะไปพร้อมกับเรือของ
เอ่
คณะทูตของฝรั่งเศสชุดแรกก็คือเชวาลีเยเดโชมอง
อ โดยชมองใช่
นะฮะเราก็ติดเรือไปฝรั่งเศส
ใช่แล้วพอกลับมารอบนั้นก็เอาลาลูแบร์กลับมา
นะฮะ
ใช่
แล้วออกขุนชำนาญใจจงเนี่ยรู้สึกจะไปส่
ใช่ครับใช่ครับ
งหรือไปรับโกษาปานเนี่ยกลับมาจากฝรั่งเศสประมาณนี้
สักอย่างหนึ่ง ใดๆประมาณนั้น มีซีนนี้ในเรื่องด้วย <laughs> ก็ที่ผมโม้ขึ้นมาว่าท่านมารับแล้วก็ได้คุยกันนิดนึงอะไรเงี้ย
ก็ต้องรู้จักกันอยู่แล้วนะฮะ
แลกเปลี่ยนกัน แล้วคือผมก็สร้างโครงเรื่องโม้ขึ้นมาว่าจริงๆก็ น่าจะผ่านไปแล้วนะฮะคนที่เคยไปดู เป็น ตัวละครหนึ่งที่ผมสมมุติขึ้นมามาจากโลกอนาคตมาเจอออกขุนธนาใจจงแล้วมาคุยกันว่าช่วยเล่าเรื่องพระนารายณ์ให้ฟังหน่อยว่าเรื่องจริงๆของกษัตริย์พระองค์นี้เป็นยังไง แล้วก็เล่าไปจนจบว่าสุดท้ายก็เฉลยว่าคนที่มาเนี่ยที่ในเรื่องก็จะชื่อเขาจะบอกว่าเขาเป็นผู้ติดตามลาลูแบร์มาคอยจดเนี่ยเขาชื่อว่าเซอร์มาอิส จริงๆเซอร์คือ XER มาอิสก็คือ MAIS สลับก็คือ Rex สยาม กษัตริย์ในอนาคตของสยาม
ซึ่งก็คือ
อนาคตไหนก็ไม่รู้นะ
และคนที่กษัตริย์สยามเนี่ยที่เขียนชื่อตัวเองเป็นภาษาลาตินเพราะนี่คือภาษาลาติน
มาเรียนรู้
Lex
รอสี่ครับ
Siam เนี่ยนะฮะ
ครับ
หรือจริงๆคือ Rex de Siam เนี่ย King of Siam เนี่ยนะฮะก็คือรัชกาลที่ 4 ที่ท่านลง
ใช่ครับมาจากอันนี้แหละครับ ลงพระนาม
พระนามของท่านเนี่ยเวลา
พระบรมาภิไธย
ก็คือท่านก็เป็นพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์แรกเนี่ยที่เรียกตัวเองว่ากษัตริย์แห่งสยาม
ครับ
ดังนั้นคำว่าสยามที่เราเรียกดินแดนของเราครั้งแรกโดยตัวเราเองเนี่ยคือรัชกาลที่ 4 ก่อนหน้านั้นเราไม่เคยเรียกตัวเองว่าสยาม
ครับ ครับ
คำว่าสยามเป็นคำที่ต่างชาติเรียก
อืมนั่นแหละผมก็เอากิมมิกเนี่ยมาสลับคำและช่างเป็นชื่อตัวละคร ก็กลายเป็นเรื่องที่เดี๋ยวต้องไปลองดูว่าถ้าเป็นไงก็หนุกดีแต่ว่าเล่าไม่ถึงดราม่าช่วงท้ายพระชนชีพผมเล่าก็เล่าแค่ อุดมการณ์ของคนหนุ่มสี่ห้าคนเนี้ยที่เขาอยากจะเปลี่ยนประเทศคือผมก็ตีความว่าพระนารายณ์ท่านก็มีพระชนชีพช่วงต้นตั้งแต่เด็กจนเป็นหนุ่มจนก่อนครองราชย์ที่ท่านก็เข้มข้นเหมือนกันว่าท่านก็ต้อง ปราบกบฏและก่อกบฏหลายๆครั้งซึ่งมันก็กลายเป็นเหมือนกับสิ่งที่สะท้อนว่าเอ๊ะทำไมประเทศเรายังวนเวียนอยู่กับ รัฐประหารอะไรเงี้ย
คือ สมเด็จพระนารายณ์เนี่ยท่านคือ พระบิดาพระราชบิดาท่านก็คือสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง
ครับ ปราสาททอง
หลังจากสิ้นรัชกาลพระเจ้าปราสาททองเนี่ยท่านไม่ได้ต่อนะฮะก็จะเป็นพระศรีสุธรรมราชา
ครับ ใช่
ซึ่งเป็นพระอนุชาหรือน้องของพระเจ้าปราสาททอง
ครับ
ซึ่งก็คือวังหน้าในช่วงนั้น
จะมีสมเด็จพระชัยเชษฐาก่อนนิดนึงก็คือพี่ชายของท่านได้ขึ้นแล้วก็ท่านอาก็มา
อ่า
ไล่พี่ชายลง
ขึ้น อ่า
แล้วท่านก็จัดการอาท่าน
และท่านในฐานะพระราชโอรสของพระเจ้าปราสาททองท่านก็ทรงคิดว่าท่านเนี่ยน่าจะเหมาะกับราชบัลลังก์เนี่ยมากกว่าก็เลยมีการเรียก
อ่า อืม ครับ
โค่นอำนาจกันเป็น Game of Thrones อีกครั้งหนึ่งอยุธยาเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ครับ สุด
เป็นสิบสิบครั้ง
ๆครับ
ก็โค่นแล้วก็มีบันทึกของฝรั่งก็บันทึกไว้ว่าตอนที่ท่าน เสด็จในพิธีบรมราชาภิเษกเนี่ยนะท่านยังมีผ้าพันแผล
อืม
ที่เกิดจากกระสุนอยู่เลยจากการต้องปะทะกับกองกำลังของเสด็จอาท่าน
อืม โอ้ ครับ
นะฮะแล้วก็ในที่สุดท่านโค่นได้แล้วก็ บัลลังก์ก็ตกเป็นข
พระองค์ท่านครับ
องท่าน นะฮะและจากนั้นท่านก็จะมีรัชสมัยที่ยาวนาน
ยาวนานใช่
32 ปี
ครับ
นะตั้งแต่ปี 2199จนถึง 2231
อืม ครับ
นะก็คือ 32 ปีนะฮะนะ
ครับ ซึ่งในแง่ตีความก็เลยตีความว่าการที่ท่านพัฒนาประเทศไปสู่ความเป็น ที่รู้จักของนานาชาติเนี่ยส่วนหนึ่งก็เพื่อยุติปัญหาภายในซึ่งมันก็วุ่นวาย ชิบหายเพราะการแย่งคือการเอาฝรั่งเข้ามามันคือการ
อ่า
ถ่วงดุลอำนาจภายใน
แต่จริงๆใน
ส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่ง
ช่วงหนึ่งที่สมเด็จพระนารายณ์เนี่ยจริงๆต่างชาติที่มีบทบาทใน อยุธยามากที่สุดแล้วก็ เป็นที่ทรงโปรดของสมเด็จพระนารายณ์มากที่สุดคืออิหร่านหรือเปอร์เซีย
อืมนี่เป็นเรื่องที่
นะฮะ
สำคัญมากเพราะว่า โดยเฉพาะอิทธิพลทางศิลปะและ
แล้วนำมาสู่อิทธิพลทางศิลปวัฒนธรรมของสยามไทย
จนปัจจุบัน
จนปัจจุบันแล้วก็ ลึกซึ้งหลายแขนงจนเราสืบกลับไปเราไม่รู้
เราแยกไม่ออกอ่ะ
แล้วก็นำไปสู่ทั้งเรื่องไม่ใช่แค่เรื่องศิลปวิทยา
ครับ
วัฒนธรรมมันหมายถึงวิทยาการต่างๆด้วยทั้งวิศวกรรมทั้ง
อ่า เอาเอา
สิ่งปลูกสร้าง
เอาใกล้ตัวที่สุดที่เราคุ้นก่อน การสวมครุย
ชุดครุยขอ
อ่า
งคณะราชทูต
เวลาเรารับปริญญาเนี่ยแหละ ก็ inspire ก็
มันคือเสื้อคลุมแบบอิหร่านเปอร์เซียลอมพอก
ต่อเนื่องมาจาก ใช่ ลำพอกที่ขาวๆที่เราชื่อว่าชุดเทวดาทุกวันเนี้ย
เรา เวลาเราดูละครที่เราย้อนไปสมัยอยุธยาเนี่ย
ครับ
ถ้าก่อนสมัยสมเด็จพระนารายณ์ อยุธยาไม่มีลอมพอก
อืม
ลอมพอกคือหมวกแหลมๆแต่เราเห็นในหนังของท่านมุ้ยสุริโยไทยเห็นในละครหลายๆเรื่องที่พูดเรื่องเก่าๆคือกลายเป็น
ขาวๆสูง สมุยมีมาตลอด
costume หรือชุดแต่งกายที่ทุกคนสวมลอมพอกจริงลอมพอก
อืม เพิ่งมา
เราได้รับอิทธิพลมาจากหมวกของเปอร์เซียซึ่งผมเคยเล่าไปในรายการสองคน
ครับ
สองประวัติศาสตร์
ครับ
ในซีรีส์ที่เราไปอิหร่านมานะเราไปดูพาไปดูที่เมืองเอสฟาฮานเลย
ครับ อืม
นะฮะในพระราชวังมันมีจิตรกรรมที่ยังสมบูรณ์อยู่ นะฮะ ชุดครุย ซึ่งเป็นชุดที่ราชทูต โกษาปานนี่ชัดเจนเพราะมีภาพเขียนของฝรั่งเต็มไปหมด
ครับ ครับ
นะฮะมอมพอกต่างๆทั้งหมดสมเด็จพระนารายณ์หมด
อืม
ลงมาแม้กระทั่งการสร้างอาคารสถานที่
นี่
การเปิดช่องหน้าต่างกว้างแล้วก็มีปลายแหลมนะฮะเป็น
ซุ้มแหลมโค้งแหลม
เขาเรียกเป็นเหมือนคล้ายๆ pointed arch ก็คือทรงอาร์ชโค้งที่มันตวัดแหลมเนี่ยเรารับมาจากต้นทางเนี่ยมาจากเปอร์เซียอาจจะบางส่วนเราผ่านมาจากทางราชวงศ์โมกุล
ครับ อืม
หรือมูกอซึ่งอยู่ในอินเดียซึ่งอันนั้นก็เป็นสายของเปอร์เซียมาอินเดีย
ใช่เพราะเป็นอิสลาม
เข้ามาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสายสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเปอร์เซียเพราะเปอร์เซียเนี่ยมีคณะทูตของ กษัตริย์สุไลมาน
ครับสำเภาสุไลมาน
นะครับ มีบันทึก The Ship of Sulaiman หรือสำเภาสุไลมานที่มาเฝ้าพระนารายณ์ที่ลพบุรี
ครับ อืม
ที่พระราชวังที่มหาไปทำแสงสีเสียงเนี่ยนะฮะ
ครับผม
ที่นั่น แต่ว่า ตอนชวาลีเดโชมองมาตอนลาลูแบร์มานี่มาที่อยุธยานะไม่ได้แต่ตอนที่เปอร์เซียมาเนี่ยพระนารายณ์ประทับอยู่ที่ลพบุรี
ครับ ครับครับ ครับ
คณะราชทูตเปอร์เซียก็ไปแล้วตอนนั้นแหละที่ และของเราก็มี ราชทูตสยาม
อืม
ที่เราส่งไปเปอร์เซียก่อน
ครับ
ซึ่งอันนั้นจริงๆก็คือเป็นชาวเชื้อสายเปอร์เซีย
ครับ
ที่เข้ามาจริงเปอร์เซียเข้ามาตั้งแต่สมัย
ก่อนหน้านานแล้ว
ช่วง ต้นอยุธยาค่อนมาทางกลางๆนะมาก่อนแล้ว
ครับ
จะเคยได้ยินชื่อเชคอามัด
ที่เรารู้จักเชคมัดเชคมัด
ตั้งแต่ช่วงก่อนสมเด็จพระนเรศแล้วนะฮะโอเค
ครับผม
แต่อิทธิพลเปอร์เซียที่มันมา มากขึ้นจนมีนัยยะสำคัญต่อศิลปวัฒนธรรมไทย ศัพท์ภาษาโครงสร้างสถาปัตย์ต่างๆการเรียก
อืม
แม้กระทั่งการนำเอาอุปกรณ์ทั้งหลายมาใช้ในพระราชพิธี
ครับ
มาช่วงพระนารายณ์ทั้งสิ้น
อืม
ก่อนหน้านั้นเนี่ยน้อยมากหรือแทบไม่มี
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้สำคัญเพราะว่า อันนี้ผมกระโดด ไปที่ศิลาจารึกหลักที่หนึ่งนิดนึง
ครับ
มันมีการตีความคำว่า ตลาดประสาน
อืม
กลางเมืองสุโขทัยมีตลาดประสาน
อืม
แล้วก็คนก็บอกว่าคำว่าประสานเนี่ยมันมาจากคำว่าบาซาซึ่งแปลว่าตลาดในภาษาเปอร์เซียหรือภาษาอิหร่าน
ครับ ที่เรารู้จักว่าไนท์บาซ่าอะไรพวกนี้นะฮะ
บาซาคำนี้ต้นกำเนิดเป็นภาษาเปอร์เซียหรือภาษาอิหร่าน
ครับ
นะฮะแล้วก็บอกนี่เป็นอิทธิพลของเปอร์เซียที่ แล้วก็มาตีความว่าเปอร์เซียเข้ามาอย่างน้อยตั้งแต่ พ่อขุนรามละเพราะว่ามีคำภาษาเปอร์เซียคำถามคือคุณรู้ได้ยังไงว่าคำนี้เป็นภาษาเปอร์เซีย
อืม อืม
คุณแค่คาดเดา นะฮะ ซึ่ง ในยุคที่เป็นยุคสุโขทัยเก่าจริงๆเนี่ย มันมีคือถ้ามันเข้ามาเราไม่เจออิทธิพลเปอร์เซียเลยนอกจากคำว่าประสานคำเดียว
อืม
และคำอื่นไม่มีเลย
อืม
ซึ่งอันนี้ก็เป็นการคาดเดาแต่จริงๆมันก็มีการตีความว่าจริงๆคำว่าประสานตลาดประสานคำนี้ มันไปเหมือนอยู่ในหนังสือตำรับท้าวศรีจุฬาลักษณ์หรือนางนพมาศมีอยู่คำหนึ่งก็คือคำว่าตลาดพิสาร
อืม อืม
กลางเมืองสุโขทัยมีตลาดพิสารที่แปลว่าใหญ่ไพศาล
ครับไพศาล
และคำนี้มันก็ไปปรากฏในจารึกหลักที่หนึ่งเป็นตลาดประสาน
อืม
เพราะเรา อันนี้เป็นส่วนตัวครับผมเชื่อว่า คนที่เขียนศิลาจารึกหลักหนึ่งกับตำรับท้าวศรีจุฬาลักษณ์อาจจะเป็นคนเดียวกัน
อืม
คือคนที่มีความประทับใจกับสุโขทัย เพราะสมัยที่ตัวเองบวชเป็นพระภิกษุเนี่ยมีการ
อืม อืมคุณพูดถึงใครครับเนี่ย
ไปสุโขทัยอันนี้เราข้ามไปก่อนนะฮะกลับมาที่เปอร์เซีย
เปอร์เซีย
พระนารายณ์
ก็นอกจาก ความเป็นเปอร์เซีย สิ่งที่น่าสนใจแล้วก็ใส่เข้าไปในโชว์ด้วยก็แน่นอนมันจะมีพูดถึงอาคารต่างๆที่อยู่ในนั้นเนาะหนึ่งในนั้นก็คือ อาคารที่ชื่อว่าอาคารรับราชทูตซึ่งตัวอาคารก็มีความเป็นเปอร์เซียผสมยุโรปอะไรพวกนี้แหละไม่แปลกแต่สิ่งที่
แล้ว เรารู้ได้ไงว่านี่เป็นอาคารรับราชทูต
เขาว่ากันอย่างว่าอย่างนั้นเพราะว่ามันมีบันทึกอยู่ว่ามีการรับราชทูตที่นี่อะไรอย่างนี้เพราะมันจะมีว่าทั้งบ้านฟอคอนนั่นโน่นนี่อะไรก็ว่าไม่รู้
อ่า อ่า ไอ้บ้านฟอลคอนโอเค
แต่สิ่งแต่สิ่งที่น่าสนใจคือ มีน้ำพุ อยู่รอบอยู่รอบอาคารนี้ซึ่งเฮ้ยทำน้ำพุตั้งแต่สมัยพระนารายณ์มหาราชเราเป็นประเทศที่มี
น้ำพุ เปอร์เซียก็ทำมาเป็นพันๆปีแล้วนะ
ทำยังไงไงเออทำให้น้ำอยู่ที่สูงแล้วไหลลงมาเกิดเป็นแรงดัน เก๋มาก
คืออันนี้เป็นวิทยาการของการจัดการน้ำเนี่ยเปอร์เซียนี่เป็นผมว่าใน ระดับ โบราณเนี่ยเปอร์เซียเป็นที่หนึ่งในโลกเลย
เพราะเขาแรงหรือเปล่าเขาเลยต้องหาทางจัดการ
เขามีน้ำใต้ดิน
อ่า
นะฮะซึ่งใครอยากรู้รายละเอียดให้ย้อนกลับไปดูในช่องนี้แหละ
ครับ
นะฮะตอนที่เราไปตะลุยเมืองเปอร์เซียนะครับกับอาจารย์สลันนะฮะ
อืม ครับ
ซึ่งอาจารย์สลันอธิบายไว้ละเอียดยิบแล้วเราก็พาไปดู
อืม
น้ำพุต่างๆนะครับคือเปอร์เซียเนี่ยขึ้นจากเป็นเมืองร้อน
ครับ
นะฮะในช่วงหน้าร้อนนะฮะหนาวก็หนาวจัดแล้วก็เขามีน้ำใต้ดินเยอะเขาไม่มีฝนแต่เขามีหิมะ
ครับ อืม
และหิมะเนี่ยซึมลงไปในดิน ซึมลงไปในชั้นหินที่มันมีรูพรุน
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นคุณสมบัติพิเศษ
อืม
แล้วเขารู้ว่าถ้าเขาขุดลงไปเขาจะเจอแหล่งน้ำเขาก็สามารถเอาแหล่งน้ำนั้นขึ้นมาและทำให้น้ำมันไหลเวียนอยู่ในบริเวณนั้น
อืม อืม
นะครับแม้กระทั่งการกักอากาศให้มันเย็นโดยรอบข้างนี่ร้อนหมดนะฮะ
ครับ
เราหลายๆคนเนี่ยเราเดินเข้าไปในบางโซนพอเข้าไปอาหารเย็นเย็นเหมือนติดแอร์แต่พอออกมาข้างนอกก็ร้อนปกติ
อืมอืม ก็ร้อน
และการใช้น้ำเนี่ย มันทั้งเรื่องของชลประทานและเป็นเรื่องของการปรับอากาศ
อากาศอืม
แล้วเปอร์เซียเก่งมากมันเขาทำน้ำพุได้
ครับ
แล้วปลายอยุธยาเนี่ยหลังจากพระนารายณ์ลงมาเนี่ยอยุธยาก็จะฮิตของการเอาเปอร์เซียเข้ามาทำถ้าเราเข้าไปดูซากโบราณสถานในพระราชวังหลวงที่อยุธยา
ครับ
แต่โซนเนี้ยตอนหลังเขาไม่ให้เดินละสมัยก่อนผมก็เดินเข้าไปเนี่ย
อืม
เราเจอแม้กระทั่ง ปะการังเอามาประดับฐานอาคาร
อ่า
นะฮะแล้วก็ตรงนั้นเดิมแล้วเราก็เจอแม้กระทั่งดินเผาที่มันมีรู
อืม
อันนั้นคือจากุชี่นะฮะฐานของการทำน้ำพุน้ำคือเขาจะต้องมีการสร้างความร้อน
อ๋อ
ดันให้น้ำมันมีการเคลื่อนตัว
ครับ
แล้วก็เราก็ไปเอาปะการังซึ่งอาจจะมาจากแถวเมืองเพชรมั้งหรืออะไรสักอย่าง
อืม
เอามาประดับเหมือนเป็นบ่อน้ำแล้วเราก็จำลองมันคงสวยงามมากนะฮะในอดีตแล้วก็ระบบชลประทานในวังแล้วซึ่งในที่สุดเนี่ยเปอร์เซียก็จะเป็นคนที่วางตรงนี้ไว้หมด
ครับผม อืม
เป็นหลักเลย
เป็นของเปอร์เซียนะ
เป็นความรู้ต้นทางมาแต่ว่าตอนหลังเราอาจจะเรารับรู้แล้วอาจจะเป็นคนไทยทำก็ได้แต่ว่าต้นทางเนี่ย
อืม
หรือการสร้างอาคารที่มันมีลักษณะ
ครับ อาร์ตเนี่ย
ความเป็น โดมโค้งอาร์ชเนี่ย วัดใหญ่ชัยมงคลที่อยุธยาที่เราก็ชอบเรียกว่าเดิมวัดป่าแก้วสมเด็จพระนเรศทรงให้สร้างไว้เพื่อหมายถึง
อืม ได้อ่า
ชัยชนะอันเป็นมงคลเนี่ยศึกยุทธหัตถีแต่ว่า องค์ระฆังของเจดีย์ข้างในเป็นข้างในนี่เราเข้าไปได้นะเราเดินขึ้นบันไดกันแล้วก็เป็นโดมโค้ง
อืม ครับ อืม
แล้ว ผนังของโดมโค้งในองค์ระฆังนะก็เป็น
เป็นหัวซุ้มแหลม
ซุ้มแหลมซึ่งอันนี้มันคือเปอร์เซียทั้งหมด
ครับ
นะฮะซึ่งเราสร้างโดมโค้ง หรือองค์ระฆังกลวงข้างในเมื่อก่อนเราเจดีย์ตันหมด
อืม
ซึ่งลักษณะนี้มันก็คือวิทยาการของเปอร์เซียซึ่งถ้าเราทำโดมโค้งไม่เป็นเนี่ย
ครับ
มันไม่สามารถที่จะรับน้ำหนักได้
อืม
นะฮะนั้นอันเนี้ยเปอร์เซียเข้ามา มันมีผลต่อหลายๆเรื่องเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้ต่อน่าสนใจมาก
ครับผม
เรามาคุยกันต่อถึงงานที่อาจารย์มหาไปทำที่ลพบุรีงานแสงสีเสียง
ครับผมสมเด็จแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ปี68